พ่อแม่ก็ต้องเป็นปูชนียบุคคลให้ลูกได้ดูได้แลได้เห็น ครูก็สั่งสอนศิษย์ด้วยจิตเมตตา ครู ก็จะต้องเป็นเนติแบบของลูกศิษย์ ลูกศิษย์สมัยนี้เป็นยุคลูกศิษย์ยุคไฮเทค ลูกศิษย์สมัยนี้เป็นยุคก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปข้างหน้า ฉะนั้นเราแนะนำพร่ำสอนลูกศิษย์อย่างไรเราต้องทำตัวเราให้ดีฉะนั้น อย่างเช่นเขากล่าวว่า นักเรียนคนหนึ่งกล่าวว่า ครูให้หนูร้องเพลงชาติให้ดังๆ แต่ครู ยังยืนคุยกันยันเพลงจบ หนูสวดมนต์แผ่เมตตาไปจนจบ แต่ครูหนูยังไม่จบเรื่องคุยเลยเนี่ย ก็หมายถึงว่า สอนให้ลูกศิษย์ร้องเพลงชาติดังๆนะ สอนให้สวดมนต์ดังๆแต่ครูยืนคุยกันจนลูกศิษย์ร้องเพลงชาติจบแผ่เมตตาจบครูก็ยังคุยไม่จบ ฉะนั้นเราเองทำอะไรต้องทำด้วยใจ ทำด้วยจิตใจเป็นกลาง ก่อนจะพูดทำสิ่งใด จำเป็นต้องหยุดคิดเสียก่อน เรียกว่าพูดก่อนคิดหรือคิดก่อนพูด เพื่อรวบรวมสติให้ตั้งมั่น และให้จิตใจสว่างแจ่มใส ซึ่งเมื่อฝึกหัดจนคุ้นเคยชำนาญแล้วจะทำการใดๆก็คล่องแคล่ว ช่วยให้สามารถแสดงความรู้ความคิด ในสิ่งต่างๆให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายไม่ผิดทั้งหลักวิชาและหลักคุณธรรม คุณธรรมนี่สำคัญที่สุด เราจะดูได้ว่าสมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวงเนี่ย หรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนี่ย นะ ท่านกล่าวไว้เลยนะคนดีของฉันนะหรือ จะต้องไม่พูดปด จะไม่เป็นคนประจบสอพอ จะต้องประพฤติดีปฏิบัติชอบอยู่ในขอบเขตของศีลธรรมอย่างนี้เป็นต้น นะ ถ้าเกิดเราเองทำได้อย่างเงี้ยนะ เจริญรุ่งเรืองแน่ และคนที่มีศีลเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายผ่องใสแจ่มใส คนมีศีลคนให้ทานมากๆเนี่ยนะก็จะมีบริวาร เยอะแยะ เขาถึงบอกว่าคนที่มี หน้าตาดีอะไรดีเนี่ยคนหน้าตาดีจะอยู่กับเราในครึ่งชาติ คนสมองดีจะอยู่กับเราค่อนชาติ ความดีจะอยู่กับเราตลอดชาติ กรรมดี จะอยู่กับเราทุกภพทุกชาติ เราต้อง เข้าใจ และเข้าถึง ถ้าเราเข้าใจดังกล่าวมาเนี่ย นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะที่เรามากราบมาไหว้หลวงพ่อฉิมมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือ408หรือพระพิฆเนศต่างๆเนี่ย นะเราถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวเรา อยู่ที่การดำเนินชีวิตของเรา ไม่ต้องไปแก้ที่ดวง ไม่ต้องไปแก้ที่กรรมหรอก ให้แก้เพียงพฤติกรรม ถ้าเราแก้ที่พฤติกรรมได้แล้วนะคือการกระทำของตนเองเพียงพอแล้ว เพราะบุญเก่าที่เราทำมาเปรียบเหมือนต้นไม้ที่ปลูกมานานแล้ว พร้อมที่จะออกดอกออกผล ถ้าเติมต่อบุญทำกุศล ในปัจจุบันอีกนิด นี่แหละเราสบาย เมื่อเราสบายเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าชีวิตเรามีอะไรบ้าง เมื่อเรามาก็มาตัวเปล่าๆ จะเอาสุขสนุกไฉนเมื่อจะไปก็ต้องไปตัวเปล่าๆเหมือนเจ้ามา คนเราทุกคนเนี่ยต้องตั้งคำถามตัวเองว่าวันนี้เราทำดีแล้วหรือยัง เราเข้าใจชีวิตกันแล้วหรือยัง เขาถึงมีการ กล่าวกันไว้ว่า กระดาษใบหนึ่งเข้าใจชีวิต ใบเกิดใบหนึ่งเริ่มต้นชีวิต ปริญญาบัตรหนึ่งใบต่อสู้ดิ้นรนทั้งชีวิต ใบสมรสหนึ่งใบขาดอิสระทั้งชีวิต ทะเบียนหย่าหนึ่งใบ ได้อิสระทั้งชีวิต บัตรข้าราชการหนึ่งใบแก่งแย่ง กันทั้งชีวิต คำสั่งแต่งตั้งหนึ่งใบ วิ่งเต้นวุ่นวายทั้งชีวิต ธนบัตรหนึ่งใบ ลำบากทั้งชีวิต ประกาศเกียรติคุณหนึ่งใบหลงตัวเองทั้งชีวิต และที่สุด มรณบัตรหนึ่งใบ จบสิ้นทั้งชีวิตปิดฉากโรงละครของตนเอง ให้คงเหลืออยู่เพียงพฤกษกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง ทนทนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายเมื่อไรสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตชั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ความดีก็ปรากฏกิตติยศลือชา ความชั่วก็นินทาทุรยศยินขจร เห็นไหม ความดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ในการทำดีของผู้อื่นน่ะ บางคนอาจจะ หัวเราะเยาะเรา บางคนอาจใส่ร้ายป้ายสีเรา บางคนอาจอิจฉาริษยาเรา บางคนอาจไม่อยากเห็นเราได้ดี บางคนอาจจะนินทาเรา นะก็ไม่เป็นไรเรียกกันว่าช่างหัวมัน เท่านั้นเองเราก็พอใจแล้ว นะ เพราะคนเราเนี่ยต้องมีหลัก นะ ฟักต้องพักต้องมีบ้าน นะวัวต้องมีลาน บ้านต้องมีรั้ว ครอบครัวต้องมีศีลธรรม เราจึงเรียกกันว่าอยู่อย่างไทย ใจไม่เป็นทาส วิถีชีวิตมนุษย์นั้นน่ะ จะให้มีแต่ความปกติสุขอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องมีทุกข์ มีภัยมีอุปสรรค ผ่านเข้ามาด้วยเสมอ ยากจะหลีกเลี่ยงพ้น ข้อสำคัญอยู่ที่ทุกๆคนจะต้อง เตรียมกายเตรียมใจ และเตรียมการไว้ให้พร้อมทุกเวลา เพื่อเผชิญและแก้ไขความไม่ปกติเดือดร้อน ด้วยความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ด้วยความไม่ประมาทดีที่สุด ด้วยเหตุผล ด้วยหลักวิชา และด้วยความสามัคคีธรรม จึงจะผ่อนหนักให้เป็นเบาและกลับร้ายให้กลายเป็นดีได้ เราจึงต้องมีศีลมีธรรม ศีลแปลว่าปกติ นะธรรมแปลว่าเปิดหรือธรรมศีลแปลว่าปิด ธรรมแปลว่าเปิดปิดไม่ให้คนทำความชั่วด้วยกายวาจาและใจ ธรรมแปลว่าเปิดเปิดให้คนทำความดี คนทำความดีเนี่ยนะ มันก็ดีแน่นอน ถ้าเราทำความดีเนี่ยไม่มีใครว่ากล่าวพวกเราหรอกแต่คนเราเนี่ยชอบคิดเลยเถิด บางคนก็นินทาคนนั้นคนนี้ บ้างก็วัดก็ไม่เข้าเหล้าก็ไม่ขาด บาตรก็ไม่ใส่ นะ เรื่องธรรมะไม่เคยสน คนไฉน ไม่มีศีลไม่มีธรรมประจำใจ เกิดเป็นไทยใจเป็นทาสอนาถเอ่ย อารมณ์เย็นใจดี ไม่ขี้โกรธ ไม่มีโทษกวนใจให้หม่นหมอง มีเมตตามีปัญญาหน้าไฟปลอม โลกทั้งผองยิ้มให้กันสุขสันต์เอ่ย ถ้าเราคิดทำได้ดังกล่าวมาเนี่ยชีวิตเราอยู่เย็นเป็นสุขอย่างแน่นอน คนเราเนี่ย ความพ่ายแพ้ มันย่อมมีกับทุกคน นะ ถ้าคนเราเนี่ยรู้จัก เคารพ ซึ่งกันและกัน นะเคารพโรงเรียนเคารพอาหารเคารพห้องน้ำห้องน้ำเวลาเราใช้เนี่ยมันเป็นห้องส่วนรวม เราก็ต้องใช้ ก่อนจะใช้เราต้องการห้องน้ำสะอาดสะอาด เราใช้เสร็จเราทำความสะอาดให้ห้องน้ำไหม ถ้าทำเรียกว่านี่แหละคน กตัญญู นะ ตู้น้ำดื่ม เราเคารพไหม น้ำมันให้เรากิน เราเคารพมันบ้างไหมถ้าไม่เคารพก็เสียทีที่เกิดเป็น มนุษย์ นะ เพราะทุกคนเนี่ยนะ ทุกคนเนี่ยบอกได้เลยว่า ต้องเป็นบุตรที่ดีของพ่อแม่หรือเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่พ่อแม่ก็ภูมิอกภูมิใจมีลูกดี นะ และต้องเป็นศิษย์ที่ดีของครู ครูทุกคนสั่งสอนศิษย์ด้วยจิตเมตตาต้องการให้ศิษย์เป็นคนดีทั้งนั้น และคนเราเนี่ยถามตัวเราเองว่าเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนไหม ทำตัวเหมาะ กับเพื่อนที่ดีของเพื่อนไหม อาการต่อไปเราเป็นพลเมืองดีของชาติบ้านเมืองไหม ถ้ายังไม่ดีก็รีบทำ ตนให้เป็นคนดีของชาติบ้านเมือง และประการสุดท้าย เราสำรวจตัวเราเองว่าเราเป็นพุทธบุตรที่ดีของพระพุทธเจ้าหรือไม่ ถ้าเรายังไม่ได้ทำ เราก็ต้องรีบทำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะทุกอย่างมันสุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ นะ เราเรียกกันว่า อะไรนะปัจจุบันนี้ แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนที่จะพึงทำมานะ เรา บอกว่าเราดวง เนี่ยดอเด็กวอแหวนงองู ปัจจุบันเนี่ยเราก็อาศัยดวงใครจะโยกย้ายอะไรก็แล้วแต่ อาศัยดวง ดวงอย่างเดียวไม่พอต้องมีเงินด้วยนะ ต้องมีเงินไปใส่ซองไปให้เจ้านายไปอย่างนั้นอย่างนี้มากมายเยอะแยะอาศัยดวง ดวงเนี่ย เขาจำแนกไว้เด็กไข่ดอเด็กเด็กไข่วอแหวนวิ่งเก่งงองูเงินดีเด็กไข่วิ่งเก่งเงินดีคนนั้นเรียกว่าดวง แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนออกมาว่า ดิ้นรน ดิ้นรนเก่ง ดิ้นรนไฟฟ้าหาความรู้หาคุณธรรมหาความยุติธรรมให้กับพี่น้องพวกพ้องบริวารนี่ดิ้นรนต่างๆนะแล้วก็วิวแหวนนะวิชาดี นะวิชาดีคนที่มีวิชาดีเนี่ย ไปที่ไหนใครๆก็ต้องการ มีวิชาดีมีการประพฤติดีการกระทำดีใครๆต้องการทั้งนั้นวิชาดี วิชานี่ยังต้องแปลงออกมามีวิชาดี นะ วิชาการดี วิชาชีพดีวิชาชีวิตดี ถ้าสามวิชานี้ เข้ามาอยู่ในตัวคนเราเนี่ยคือวอแหวน นะ ใช้ได้ใครๆต้องการ แล้วก็งองู งานดี เห็นไหม ดวง เราแปลว่าเด็กใครวิ่งเก่งเงินดีแต่ถ้าแปลงออกมาว่าดิ้นรนเก่ง วิชาดี งานดี ใครๆก็ต้องการ และเราต้องถามตัวเราเองได้แล้ว ว่าในปัจจุบันเนี่ยที่เราฟังอยู่เนี่ย เราต้องคิดเลยว่าจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ถ้าคิดได้ทำได้ดังกล่าวเนี่ยเจริญแน่นอน ขอเราท่านทั้งหลายได้โปรดขบคิดพิเคราะห์พิจารณา ให้เหมาะความแล้วเราจะมีความสุขอย่างแน่นอน ขอเราท่านทั้งหลายได้เข้าใจชีวิตให้มากยิ่งขึ้น ถ้าเราเข้าใจชีวิตดังกล่าวมานี้ชีวิตไม่เป็นหมันอย่างแน่นอน ในเมื่อพวกเราต้องการความสันติสุข ต้องการความมั่งมีเงินทอง เราต้องการ มงคล ไม่ต้องการอัปมงคล ถ้าเกิดโบราณเขาจึงสอนกันถึงเรื่องสตรีว่าอะไรนะเรือนสามน้ำสี่ คำว่าเรือนสามน้ำสี่เนี่ย คือเรือนกายเรือนบ้าน เรือนครัว สตรีนี่จะต้องมี สามเรือน ทีนี้ เราดูได้ว่าในยุคปัจจุบันนี้ที่โลกมันก้าวไกลเนี่ย อาตมายังขำตัวเองตราบเท่าทุกวันนี้ว่า โยมท่านหนึ่งเป็นถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์จุดไม่ขีดไม่เป็น จุดไม่ขีดไม่เป็นเพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นแบบปืนแก๊ปอะ ยิงแล้วก็มันก็เป็นไฟต่อเทียนต่อธูปต่อไฟได้เลยเนี่ย เรือนสามเนี่ยนะเขาเรียกเรือนกาย เราต้องทำร่างกายให้สะอาด ตัวเองต้องทำตัวเองให้สะอาด ตื่นขึ้นมานะแบบในเรื่องของวันสงกรานต์เนี่ยราศีอยู่ที่ไหน ราศี เช้าราศีอยู่ที่หน้า มนุษย์ตื่นมาต้องเอาน้ำล้างหน้า กลางวันราศีอยู่ที่อกมนุษย์จะต้องเอาน้ำลูบอก ให้มีความเยือกเย็นสุขสบาย เย็นราศีอยู่ที่เท้า มนุษย์จะเข้านอนต้องล้างเท้าก่อนเข้านอนนี่ราศี ฉะนั้นเรือนกายเนี่ยเราต้องทำกายเราให้สะอาดไม่มีกลิ่นตัวไม่สกปรกเลอะเทอะ เมื่อเราทำเรือนกายเราสะอาดเราเป็นแม่บ้าน เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูก เราก็ต้องอาบน้ำให้ลูก ลูกเล็กๆ2 ขวบ 3 ขวบก็อุ้มมาอาบน้ำสอนให้แก มีระเบียบวินัยตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเรือนกายต้องทำกายสะอาด ถ้ากายยังไม่สะอาด สระหัวก็ไม่เป็น ขี้ไคลก็เยอะแยะ เล็บก็ไม่ตัดเล็บก็ดำนี่เรือนกายใช้ไม่ได้ เราต้องมีเรือนกายสะอาด นะ เมื่อเรือนกายสะอาดแล้วต้องเรือนบ้าน เรือนบ้านจะสะอาดได้ยังไง เรือนบ้านเนี่ยเก็บกวาดเช็ดถูเป็นหน้าที่ของกุลสตรี ล้างถ้วยล้างชามก็เป็นหน้าที่ของสตรีหุงข้าว ทำกับข้าว นี่เรือนบ้านทั้งนั้น ถ้าเรา ไม่ ทำบ้านให้สะอาด ที่นอน ก็สกปรกเลอะเทอะ ไม่มีการเก็บกวาดเช็ดถู นี่เรือนบ้านไม่เรียบร้อยก็ไม่น่าอยู่ อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยผู้ชายก็ทำได้นะเรือนบ้านเนี่ย เรือนกายเรือนบ้านเนี่ยผู้ชายก็ทำได้อย่าปล่อยให้แม่บ้านทำอย่างเดียว เพราะยุคนี้ปัจจุบันนี้มันก้าวไกล สตรีนี่ก็เป็นผู้นำอยู่เยอะแยะไป เห็นไหมสตรีเป็นผู้นำมากมาย เป็นอธิบดีก็มีเป็นอัยการก็เยอะแยะ แม้แต่เป็นปลัดก็มีผู้หญิงเยอะแยะ ฉะนั้นผู้หญิงผู้ชายต้องเท่าเทียมกัน ตามหลักสิทธิมนุษยชน โดยเหตุนี้เรือนบ้าน ก็ต้องทำให้เรียบร้อย เก็บกวาดเช็ดถูตื่นนอนมาพับที่ พับผ้าห่ม ตบหมอน ให้ดีอย่างนี้เป็นต้น เรือนกายดีเรือนบ้านดี เรือนครัวดีถ้าเรือนครัวดีเนี่ยรู้จักทำกับข้าว น้ำท่าไม่ขาด เนี่ยเรือนครัวดี บางบ้านเนี่ยเขาไปดูกันเนี่ยนะว่าบ้านนี้เป็นอัปมงคล ถามว่าอัปมงคลเป็นอะไรเขาบอกงูขึ้นบ้าน บางคนบอกอุ้ยจะถูกหวยรวยลอตเตอรี่แล้วงูขึ้นบ้าน นะแต่ไม่ได้หวนคิดสักนิดเลยว่าที่งูขึ้นบ้านเนี่ยเพราะบ้านเราสกปรก สกปรกเพราะ ว่างูเนี่ยมันมาหาอาหารกินในครัว ในบ้านเรือนเรา บางทีงูมันเป็นสิงสารสัตว์สัตว์เดรัจฉานมันเข้าบ้านเราแล้วมันหาทางออกไม่เจอมันก็เข้าไปในห้องนอนของเราอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย งูขึ้นบ้านเพราะบ้านเราสกปรก ข้าวสารออกดอก ข้าวสารในโอ่งในถัง ในหม้อในอะไรมันออกดอก เราก็บอกโอ้ย เพราะมันชื้น มันชื้น เราจะทำยังไง ก็เพราะเราไม่รู้จักปิดฝาหม้อปิดฝาถังข้าวสาร ไม่รู้จักทำความสะอาดข้าวสารให้ดี นะ เราต้องเข้าใจตรงนี้นะ แล้วเขาก็กล่าวว่าเห็ดขึ้นเตาไฟ เห็ดขึ้นเตาไฟ เดี๋ยวนี้เตาแก๊สมันไม่มีเห็ดขึ้นแล้วเพราะมันก้าวไกลแล้วแต่บ้านนอกยังมีนะ ใช้ถ่านใช้ฟืนเนี่ย นะเห็ดขึ้นเตาไฟเขาบอกงูขึ้นบ้านข้าวสารออกดอกเห็ดขึ้นเตาไฟนี่เป็นอัปมงคล แต่ไม่ได้คิดสักนิดเลยว่าลูกสาวบ้านเนี่ยบกพร่อง เรือนครัว เพราะในครัวสกปรกงูจึงขึ้นบ้าน ข้าวสารออกดอกเพราะข้าวสารมันชื้น เห็ดขึ้นเตาไฟ เพราะว่า เราทำน้ำหกขี้เถ้ามันก็อยู่ตรงนั้น เห็ดมันก็ขึ้นเตาไฟ เนี่ยเพราะลูกสาวบ้านนั้นสกปรก หรือบกพร่องนั่นเองนะ เนี่ย แล้วนี่เรือนสามนะส่วนน้ำสี่เนี่ยนะใครไปมาถึงบ้านเรือนเชือนชราน้ำหมากภูอย่าขาดสิ่งพึงต้องประสงค์ น้ำสี่ก็คือน้ำคำ น้ำใจ น้ำนม น้ำดื่ม เนี่ยนะ น้ำคำเนี่ยนะน้ำคำเนี่ยเราเข้ามาวัด นะ เราต้องการมาทำบุญมาเจอพระพูดไม่เพราะ มาเจอเจ้าหน้าที่ ปากปาใส แหมพูดจาไม่น่าฟังเลยพูดมะนาวไม่มีน้ำเลยเนี่ยเขาเรียกน้ำคำขาดน้ำคำคนก็ท้อแล้วคนก็ถอยศรัทธาแล้วน้ำคำ แต่ ตัวตนของแต่ละคนเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าคนคนนั้นมีลักษณะเช่นใด น้ำคำ น้ำใจ เราจะเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยยากดีมีจนแล้วก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พูดหวานขานเพราะ ไม่หยาบกระด้างไม่หยาบโรนนี่เราต้องมีน้ำใจ น้ำคำ ไปแล้วน้ำใจ น้ำนม เราจะเห็นได้ว่า ลูกเด็กเล็กแดงสมัยนี้ ก็นิยม น้ำนม โดยเฉพาะในสมัยก่อนเมื่อ60 ปี 50 ปีขึ้นไปแล้ว ยาหยอดตาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีกันหรอก ใครเป็นโรคตาแดง บ้านไหน มีแม่ลูกอ่อน เราต้องไปขอน้ำนมแม่ลูกอ่อนนั้นน่ะเอามาหยอดตา และตาก็หายแดง แสดงว่าน้ำนมที่อันบริสุทธิ์ผุดผ่องเนี่ยจะต้องมีตัวยาอะไรสมาน ร่างกายเยื่อที่หุ้มตาไว้ เราจึงนิยมอาตมายังเคยเลยสมัยเด็กๆไปขอน้ำนมแม่ลูกอ่อนเขาหยอดตา และเด็กเนี่ย ดื่มนมแม่ เป็นประจำร่างกายแข็งแรงมีทานต้านภูมิต่างๆและแม่สมัยใหม่นี้ก็ไม่อยากให้ลูกดูดดื่มน้ำนมแม่ตัวเองกลัวจะเสียสวดทรงกลัวจะเสียอะไรเนี่ย แม่จำนวนมากไม่ห่วงตัวเองแล้วห่วงลูกต้องให้ลูกกินน้ำนมแม่กินน้ำนมจากเต้า พอโตขึ้นมานิดนึงไม่อยากให้ลูกกินนมตัวเองก็ไปซื้อ นมวัวนมควายนมแพะนมแกะอะไรมาให้ลูกกินจิตใจเราจึงเหี้ยมเกียมแข็งกระด้างราวสัตว์ป่า ก็เพราะกิน น้ำนมสัตว์นั่นเอง เนี่ยบางคนก็กล่าวไว้อย่างนี้นะนี่ไม่ใช่อาตมากล่าวเองหรอกนะ น้ำดื่ม เนี่ยเราก็บอกแล้วว่าใครไปบ้านเรือนเชิญชราน้ำหมากพลูอย่าขาดสิ่งพึงต้องประสงค์ นี่แหละ น้ำดื่มนี่สำคัญ น้ำเย็นในตู้เย็น เมื่อก่อนเราไปบ้านใครก็ เตะน้ำใส่ขันเงิน ดอกมะลิโรยแหมเย็นชื่นใจเห็นแล้วสบายสบายใจ เดี๋ยวนี้ดอกมะลิก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว นะ เราก็มีน้ำอัดลมบ้างน้ำดื่มบ้างมันก็ผนวกเข้าไปกับน้ำดื่ม นะฉะนั้น เรือนสามน้ำสี่ถ้าใครมีอยู่ในบ้านรับรองว่าเป็นมงคลอย่างแน่นอน เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด ฝากคำว่าเรือนสามน้ำสี่ไว้นะเรือนกายเรือนบ้านเรือนครัว เรือนสามน้ำสี่น้ำคำ น้ำใจ น้ำนมน้ำดื่ม เป็นอย่างนี้แหละดีแน่นอน เพราะความรักของพ่อของแม่รักลูกเสมอกันหมด แต่พ่อแม่บางท่านก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปอบรมพร่ำสอนลูก เราได้ยินเสียงตามสายเรามาไหว้พระมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ เราก็ต้องมีคุณธรรมเข้าใจเข้าถึงนำไปพัฒนา ถ้าเราทำได้3ข้อดังกล่าวนี้ใครๆก็ว่าคนนี้ไปไหว้พระแล้ว ไม่โดนธงเหลือง ไปไหว้พระธรรมไม่โดนใบลาน ไปไหว้พระสงฆ์ไม่โดนลูกชาวบ้าน ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณไม่โดนธงเหลือง ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ นะ ไม่ได้สติปัญญา เราต้องได้สติปัญญา ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณต้องมีพระอภัย คืออภัยกับตนเองไม่ดูถูกตนเองคนที่ดูถูกตนเองเนี่ยแล้วใครที่ไหนจะมาส่งเสริมเรา เห็นไหมเราต้องไม่ดูถูกตนเอง บางคนบอกโอ้ย หนูจะไปนั่นไปนี่ไม่สวยเลยแต่งตัวไม่สวยแม้ต้องหวีผมหวีตัดเล็บต้องส่องกระจกเนี่ยบางคนเนี่ยโบราณสอนว่าห้ามหวีผมกลางคืนนะ ห้ามตัดเล็บ กลางคืนห้ามส่องกระจกกลางคืน ถามว่าทำไมโบราณ พ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนอย่างนี้ ก็ห้ามหวีผมกลางคืนเนี่ย ก็เพราะ กลางคืนเนี่ยกลัวลูกหลานหนีออกไปเที่ยวนอกบ้าน ผู้ชายจะไปแอวสาว ถ้าหวีผมไม่สวยไม่หล่อไม่แมนก็ กลัวสาวจะไม่ติดไม่ประทับใจเนี่ย เพราะว่า โบราณกลัวว่าลูกตนเองจะหนีเที่ยวกลางคืน จึงกล่าวว่าห้ามหวีผมกลางคืนนะ แล้วก็ห้ามตัดเล็บกลางคืน ก็เพราะว่า กลางคืนเนี่ยมันมองไม่เห็น เหมือนกับกลางวัน มันจะไปโดนเนื้อตัวเอง นะ ที่เขาสอนอย่างนี้ก็เกรงว่าลูกจะหนีเที่ยวอีกเหมือนกัน ห้ามส่องกระจกกลางคืน เพราะเมื่อเราส่องกระจกกลางคืนเนี่ย ผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามตื่นมาเนี่ยผมเผ้าลุงลังมันเหมือนผี นะเห็นตัวเองเป็นปีศาจเนี่ย คนก็เลยไม่นิยม ส่องกระจกตอนกลางคืน พอตื่นมาแล้วต้องล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยหวีผมปะแป้งเราจึงจะมาส่องกระจกกัน แต่ที่โบราณสอนไว้ห้ามหวีผมกลางคืนห้ามตัดเล็บกลางคืนห้ามส่องกระจกกลางคืน ก็เพราะว่าเกรงลูกหลานจะหนีเที่ยวนั่นเอง ฉะนั้นขอให้พวกเรา เข้าใจเข้าถึงพิจารณาก็แล้วกัน นะ เราทำอะไรก็แล้วแต่มาไหว้พระอะไรก็ตามตีเนี่ยเข้าใจเข้าถึง พัฒนาไม่ว่าทำงานที่ไหนเนี่ยนะเราไหว้พระ ไม่ว่าพระพูดได้หรือพระพูดไม่ได้ เราก็ต้องดูความอดทน ขันติความอดทน อดทนทั้งทางกายทางใจ นะ พระพุทธรูปเนี่ยท่านตั้งตัวตรงกี่ปีกี่ชาติ กี่ร้อยปีก็ตรงดิ่งอย่างนั้นเนี่ย คนเราต้องอดทนเกิดเป็นคนอย่าท้อแท้เจออุปสรรคก็ต้องทนเพราะเป็นคนก็ต้องเจออุปสรรค อุปสรรคนะคือศัตรูถึง คู่ต่อสู้ให้ได้ชัยชนะศัตรูเนี่ยคือคู่ต่อสู้ให้พวกเราได้ชัยชนะนั่นเอง ขอให้พวกเราจงยึดมั่น แล้วก็เชื่อถือในสิ่งที่เป็นจริงแล้วพวกเราจะมีความสุขอย่างแน่นอน นะ วันนี้จึงขอใช้คำว่าเจริญพรและสวัสดี